ใช่ นั่นแหละ ตามรูปที่เห็นเลย ก็คือเรามาทำพาสปอร์ต วันนี้ก็จะเป็น Story Have Face Complain เรื่องมีอยู่ว่าเราจะพามาทำพาสปอร์ตโดยใช้เวลาแค่ สิบ นาที ขั้นแรกตามป้ายเลย หาโซนเขียวก่อน เรามาอยู่ที่ห้าง เอ่อเซ็นทรัลเวสเกตนะเซ็นทรัลเวสเกตก็ Google ดูแล้วกัน เข้ามาที่เซ็นทรัลเวสเกตขั้นแรกต้องหาโซนเขียวเนี่ย ป้ายเขาจะเขียนไว้เลย โซนเขียวทำพาสปอร์ต ตามหาโซนเขียวก่อน เจอแล้วนี่ไงก็ลงมาใต้ดินนะ หาชั้นจอดรถใต้ดินให้เจอแล้วกัน แล้วก็หาตรงเนี้ย เดี๋ยวให้ดูป้าย ดูเสาป้าย คิว สิบหก ชั้น G คิว สิบหก ก็คือหาเข้ามาที่ชั้นจอดรถใต้ดินนะ หา คิว สิบหก ให้เจอ นี่ไงโซนเขียว โอ้กว่าจะหาเจอนานเลยอ่ะ นี่โซนเขียวเข้าไป เขาทำวันเสาร์ด้วยนะ แต่ว่าวันเสาร์เนี่ยจะทำที่ ห้าร้อย คิว เท่านั้น เขาบอกว่ารับทำแค่ ห้าร้อย คิว ก็เรามาแต่เช้าเลย เวลาจะมาเนี่ยมา สิบโมงนะ มาให้ทัน สิบโมง เขามีให้จองออนไลน์แต่ว่าเราไม่รู้ เราก็เนี่ยเจอแล้ว อ่ะ โซน G แต่ว่าถ้ามาจากในห้าง เมื่อกี้เราขับรถแล้วก็จอดใต้ดินใช่ป่ะ ถ้ามาจากในห้างมาทางนี้ หาตรงลานวงกลมให้เจอก่อน มันจะอยู่แถวทางเข้าตรง Starbucks ใหญ่ ในเซ็นทรัลนี้จะมี Starbucks อยู่สามสาขาเลยนะ แต่ว่าหา Starbucks ใหญ่ให้เจอ ตรงลานน้ำพุ แล้วก็จะเจอลานวงกลมเนี้ยลงบันไดมา ลงมาลงมาเดินมาตรงชินคังเซ็น เห็นร้านชินคังเซ็นแล้ว ก็เดินเดินมาตามทางเรานี่เลย นี่เข้ามาทางซ้ายของชินคังเซ็น แล้วก็เดินมาเจอ เอ้ยเดี๋ยวขอแวะซื้อของแป๊บนึงนะ แวะซื้อของก่อน ซื้อโฟมล้างหน้าหน่อย แวะซื้อของแป๊บนึง โอเคเสร็จแล้ว มาต่อกัน ได้ของละ ไปต่อเลยจากร้านที่เราแวะเมื่อกี้นะ เมื่อกี้เราเลี้ยวซ้ายตรงชินคังเซ็นใช่ป่ะ เดินตรงมา ไม่ต้องแวะซื้อของตามเราก็ได้นะ เดินเลยมาเลยก็ได้ เดินเลยมาเลยมา จะเห็นด้านหน้า ข้างหน้านี้จะเป็นจุดที่ทำบัตรประชาชน มาทำบัตรประชาชนได้ด้วยนะ แต่ว่าตรงที่ทำพาสปอร์ตเนี่ยไม่ใช่อันนี้ ให้เลี้ยวมาก่อน เวลามาก็อย่างที่บอกมันมีจองคิวออนไลน์แต่เราไม่รู้ เราก็มาแบบมาดุ่มๆเลย คือรู้ว่ามีทำวันเสาร์เช้าเราก็มาเลย เออเอกสารที่ต้องมานะ เออบัตรประชาชนใบเดียว เราก็ไม่ได้เตรียมอะไรเลย นี่ไงเจอแล้วสำนักงานหนังสือเดินทางบางใหญ่ก็คือเซ็นทรัลเวสเกตนี่แหละ เห็นไหมคนเยอะเลย มาทำกันเลยดีกว่า ถึงแล้วนี่ ตอนมาเราก็ไม่รู้นะว่าต้องเตรียมอะไรมั่งก็มาแบบมั่วๆ ยังดีเอาบัตรประชาชนมาด้วย โอเค อันนี้ก็จะเป็นทางที่เข้าไปทำเห็นไหมคนเยอะแยะ ต่อคิว ก็จะมีคิวออนไลน์กับคิว walk in ต่อคิว ไม่นานนะเร็วมากเลย เรานึกว่าแบบว่าคนเยอะแล้วมันจะนานใช่ป่ะ แต่ว่าแป๊บเดียว รอคิวแป๊บหนึ่งนะ เสร็จแล้วเขาจะให้เอกสารมากรอกเนี่ย ได้บัตรคิวแล้วก็ตัวเอกสารเนี่ยเอามากรอก แล้วก็เข้ามาในโซนทำ ตรงนี้เป็นโซนทำนะ เราถ่ายไม่ได้แล้วตรงนี้ ก็นั่งทำเหมือนทำพาสปอร์ตทั่วไปเลย ทำเสร็จแล้วก็ไปจ่ายตังค์กัน ง่าย ได้บัตรคิวจ่ายตังค์แล้ว เมื่อกี้ก็ถ่ายรูปปั๊มนิ้วเรียบร้อยแล้ว ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะจะมีแบบ หนึ่งพัน บาทสำหรับ ห้า ปี กับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับ สิบ ปี มีบริการส่งถึงบ้านด้วย ส่งไปรษณีย์ สี่สิบ บาท ก็คือทั้งหมดเราหมดไป หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาทสำหรับพาสปอร์ต สิบ ปี สุดคุ้มเลย มาทำได้ เนี่ยตามดูตามคลิปเราเนี่ยทำได้เลย โอเค เสร็จภารกิจแล้วไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย